ผมเชื่อครับว่ามีหลายคนมากๆนะที่รู้สึกว่าแบบเขินรู้สึกอาย เวลาต้องพูดคำว่ารักออกไป เพราะรู้สึกว่ามันดูเลี่ยน มันดูน้ำเน่าหรืออะไรก็แล้วแต่นะผมเชื่อว่ามันจะมีคนแบบนี้อยู่ว่าแบบรักนะ แต่ไม่เคยกล้าที่จะบอกรักเลย แล้วบางคนเนี่ยก็แสดงออกไม่เป็นด้วยนะว่าให้อีกฝ่ายนึงเขารู้ว่าเรารักเขานะ ซึ่งแน่นอนว่ามันส่งผลกระทบที่ไม่ดีต่อความสัมพันธ์ ถ้าหากว่าคุณไม่มีคำพูดที่มันทำให้อีกฝ่ายรู้สึกชื่นใจได้เลย แต่ผมเข้าใจว่าบางคนน่ะบุคลิกนิสัยแตกต่างกันไปเพราะฉะนั้นครับผมเลยทำคลิปนี้มาเพื่อเป็นตัวช่วยให้คนที่ขี้อายขี้เขินไม่กล้าบอกรัก คลิปนี้จะมาพูดเกี่ยวกับว่าวิธีการบอกรักที่ไม่ต้องใช้คำว่ารักเลยเนี่ยมันมีประโยคไหนบ้างที่คุณสามารถนำไปใช้ได้ ซึ่งแน่นอนครับว่าคนที่จีบกันอยู่ใหม่ๆ แล้วขี้เขินขี้อาย หรือว่าไม่กล้าพูดคำว่ารักออกไปเนี่ยคุณสามารถใช้ประโยคเหล่านี้ในการทำให้เขารู้สึกดีได้ไม่แพ้คำว่ารักได้เลย หรือบางคนที่คบไปนานแล้วแล้วก็รู้สึกว่าคำว่ารักมันดูเขินอ่ะคุณก็สามารถใช้ประโยคพวกนี้แทนคำว่ารักได้เช่นเดียวกัน คนที่ฟังเนี่ยจะรู้สึกดีมากๆ ถ้าหากได้ยินประโยคเหล่านี้นะแล้วเขาจะรู้เลยว่าคุณเนี่ยรักเขา ประโยคที่1ครับเธอรู้ไหมว่าเธอเนี่ยสำคัญสำหรับฉันมากเลยนะการที่คุณบอกใครสักคนว่าคนคนนี้เป็นคนสำคัญมากๆสำหรับคุณเนี่ยแน่นอนว่าใครฟังก็รู้สึกดี และแน่นอนว่าคนที่สำคัญมากๆในชีวิตคุณมันมีไม่กี่คน แต่ถ้าหากว่าคุณยกให้ใครสักคนเป็นคนสำคัญในชีวิตคุณ แน่นอนครับว่านี่คือคำว่ารัก โดยที่ไม่มีคำว่ารัก ถ้าหากว่าคุณรักใครแต่ไม่กล้าพูดคำว่ารักไปคำคำนี้ก็สามารถใช้ทดแทนได้ บางทีคุณอาจจะไม่ต้องใช้ประโยคแบบที่ผมพูดก็ได้ แต่คุณอาจจะแบบฉันอยากให้เธอรู้ไว้นะว่าแบบเธอสำคัญมากสำหรับฉันนะทำอะไรก็ต้องดูแลรักษาตัวเองด้วย คุณพูดแบบนี้ให้มันดูเป็นธรรมชาติแค่นี้เขาก็รู้แล้วว่าคุณรักเขา และข้อที่2ครับก็คือขอบคุณนะที่ฉันมีเธอเข้ามาอยู่ในชีวิตของฉันคำคำนี้คุณจะโคตรเท่เลยถ้าหากว่าคุณใช้กับคนที่คุณเพิ่งจีบกันใหม่ๆถ้าคุณใช้คนที่คบกันหลายปีมันไม่เท่เท่าคบกันหลายปีเนี่ยมันก็เท่แหละแบบคบกันมานานแล้วยังคงขอบคุณประโยคแบบนี้อยู่อ่ะมันก็เท่มากๆแต่ว่าใช้กับคนใหม่ๆเนี่ยมันจะเท่เป็นพิเศษแบบขอบคุณนะที่เธอเข้ามาอยู่ในชีวิตฉันนะชีวิตฉันมันมีเป้าหมายมากขึ้นชีวิตฉันแบบอยู่ในรูปในรอยมากขึ้นชีวิตฉันมีความสุขมากขึ้นเพราะฉันมีเธอเนี่ยคนฟังจะรู้สึกดีทันทีครับและรู้ทันทีว่าคุณรักเขา เพราะถ้าหากว่าคุณเกลียดใครสักคนหนึ่งแน่นอนว่าคุณจะไม่ไปบอกว่าขอบคุณที่เขาเข้ามาอยู่ในชีวิตคุณ คุณจะต้องบอกด้วยว่าในชีวิตนี้กูไม่น่ารู้จักมึงเลย แต่การที่คุณขอบคุณใครสักคนที่เข้ามาอยู่ในชีวิตคุณเนี่ยนั่นแปลว่าคุณกำลังรักเขาอยู่ และสิ่งนี้มันควรถูกแสดงออกไปเขารับรู้ครับมันไม่ใช่สิ่งที่น่าอาย มันเป็นสิ่งที่น่ารักมาก แต่ว่าเข้าใจว่าบางคนไม่กล้าแสดงออก คุณก็ต้องแบบหาโอกาสจังหวะดีๆในการพูดคำหวานๆเหล่านี้มันทำให้ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมั่นคงและยืนยาวมากขึ้นครับและข้อที่3ครับก็คือเธอรู้ไหมว่าฉันมีความสุขทุกครั้งเลยที่เราได้อยู่ด้วยกัน หรือถ้าหากว่าคำแบบนี้มันดูเรียบไป คุณอาจจะเปลี่ยนเป็นแบบเธอรู้ไหมว่าเวลาที่ฉันอยู่กับเธอเนี่ยฉันมีความสุขที่สุดเลย เวลาที่ฉันได้นั่งดูหนังกับเธอ เวลาที่ฉันไปกินข้าวกับเธอ มันเป็นมื้ออาหารที่ดีที่สุด มันเป็นหนังที่สนุกที่สุด หรือแม้บางครั้งการที่แบบคุณบอกว่าแค่ฉันใช้เวลาอยู่กับเธอไม่ต้องทำอะไรเนี่ยฉันก็มีความสุขแล้ว อันนี้ยิ่งโรแมนติกเข้าไปใหญ่ โดยที่ไม่ต้องมีคำว่ารักเลย ซึ่งประโยคพวกนี้คุณสามารถดัดแปลงได้นะเป็นจังหวะของคุณเป็นคำของคุณ แต่ให้มันสื่อความหมายแบบเดียวกันไป แน่นอนว่าคนฟังเขาจะประทับใจ ยิ้มแก้มปริเอาง่ายๆและข้อที่4ครับก็คือเธอรู้ไหมว่าความคิดเห็นของเธอเนี่ยสำคัญสำหรับฉันมากเลยนะการที่คุณบอกใครสักคนว่าสิ่งที่เขาคิดเป็นสิ่งที่ถูกต้องและมันเป็นสิ่งที่ทำให้การตัดสินใจของคุณเนี่ยมันง่ายมากขึ้นคุณเดินไปข้างหน้าได้สะดวกมากขึ้นสิ่งเหล่านั้นมันมีความหมายกับอีกคนหนึ่งมากๆครับเพราะเขาจะรู้สึกทันทีว่าเขาเป็นคนสำคัญสำหรับคุณและแน่นอนครับว่าการที่เขารู้สึกแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเขาจะรู้ทันทีว่าคุณรักเขาและเขาก็จะรู้สึกทันทีว่าคุณก็เป็นคนสำคัญสำหรับเขาเหมือนกันเพราะนี่เป็นการบ่งบอกถึงความเคารพซึ่งกันและกันซึ่งความเคารพซึ่งกันและกันเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆในความสัมพันธ์ที่ดีการที่คนสองคนขอบคุณกันและกันในเรื่องเล็กน้อยที่อีกฝ่ายทำให้นี่เป็นตัวบ่งบอกครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอทำให้ฉันเนี่ยมันมีค่าสำหรับความรู้สึกฉันมากจนฉันต้องขอบคุณเธอออกมาอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องฝึกต้องหาจังหวะในการพูดให้ดีเนาะและข้อที่5ก็คือฉันจะอยู่เคียงข้างเธอตลอดเวลาไม่ว่าเธอเจออะไรก็ตามคนเราเนี่ยเวลารักกันมันไม่อยู่แค่ในช่วงเวลาที่แฮปปี้นะการที่คุณพูดกับใครสักคนว่าฉันจะอยู่ข้างเธอตลอดเวลาไม่ว่าเธอเจออะไรก็ตามนั่นหมายความว่าคุณพร้อมจะอยู่กับเขาในช่วงเวลาทั้งทุกข์และสุขและแน่นอนว่าคนฟังได้ยินคำนี้เขาจะรู้สึกทันทีว่าคุณพร้อมที่จะฟันฝ่าอุปสรรคไปกับเขาและเขาจะรู้ทันทีว่าถ้าหากว่าคุณไม่รักเขาคุณจะไม่พูดคำแบบนี้ออกมาและนี่ครับก็คือ5ข้อที่สามารถพูดแทนคำว่ารักได้โดยที่ไม่มีคำว่ารักเลยการแสดงความรักเนี่ยครับมันมีหลายรูปแบบเนาะอันนี้เป็นเพียงแค่คำพูดคุณสามารถแสดงออกด้วยการกระทำได้ไม่ว่าจะเป็นการดูแลความห่วงใยความเอาใจใส่กำลังใจหรือแม้กระทั่งการสัมผัสไม่ว่าจะเป็นการกอดการหอมการจูบหรือแม้กระทั่งการมีเพศสัมพันธ์ซึ่งแน่นอนครับว่าสิ่งเหล่านี้สามารถทำให้อีกฝ่ายรู้ว่าคุณรักเขาโดยที่คุณไม่ต้องพูดคำว่ารักแม้แต่คำเดียวถ้าหากว่าใครเห็นว่าคลิปนี้ประโยชน์สามารถกดไลค์กดแชร์นะครับหรือถ้าหากว่าใครมีไอเดียในการบอกรักโดยที่ไม่ต้องใช้คำว่ารักเนี่ยคุณสามารถคอมเมนต์มาใต้คอมเมนต์นี้ได้ครับถ้าหากว่าเพื่อนๆมาเห็นเนี่ยอาจจะเป็นไอเดียให้เขาได้ ผม Chong Charis ครับ